สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเจนี่มีนิทานอีสุกเรื่องหมาป่ากับลูกแกะมาเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่ง มันเดินผ่านหนองน้ำเล็กๆใกล้ที่อยู่อาศัยของมัน มันเหลือบไปเห็นเจ้าลูกแกะตัวหนึ่งกำลังกินน้ำอย่างมีความสุข ในขณะนั้นเองมันรู้สึกหิวพอดี จึงคิดวางแผนจับลูกแกะกินเป็นอาหาร แต่ว่ามันไม่อยากจะถูกตราหน้าว่าเป็นหมาป่าที่อันธพาลดุร้าย จึงยังไม่ฆ่าลูกแกะตัวนั้นทันที เจ้าหมาป่าเดินเข้าไปหาลูกแกะที่กำลังกินน้ำอยู่ แล้วพูดว่า อะไรกันนี่เจ้าลูกแกะเกเร เจ้ากล้าดีอย่างไร จึงทำให้น้ำขุ่นเป็นโคลนจนข้ากินไม่ได้ ลูกแกะตอบกลับมาอย่างใสซื่อว่า เสียใจ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถทำให้น้ำนั้นขุ่นจนท่านกินไม่ได้ เพราะฉันอยู่ปลายน้ำ จะไปทำให้น้ำขุ่นจนถึงที่ที่ท่านยืนอยู่ได้อย่างไรเล่า หมาป่าตั้งใจจะหาเรื่องกับลูกแกะให้ได้จึงพูดว่า บางทีมันอาจจะเป็นได้ แต่เมื่อหกเดือนก่อนเจ้าคนพาลเจ้าได้ด่าข้าลับหลัง ลูกแกะตอบ มันจะเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อตอนนั้นฉันยังไม่เกิด หมาป่าพูดอย่างโมโห อะไรกัน เจ้าช่างไม่มีความละอาย ครอบครัวของเจ้าเกลียดครอบครัวของข้า ถ้าไม่ใช่เจ้าเป็นคนด่าก็คงเป็นพ่อของเจ้า พอสิ้นคำพูดของหมาป่า มันก็กระโจนเข้าใส่ลูกแกะ แล้วฉีกเนื้อกินโดยทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลมักมีเหตุผลนานาประการที่จะทำชั่ว โดยไม่ให้ผู้อื่นกล่าวหาว่าตนเองชั่ว ผู้ที่มีนิสัยพาลย่อมหาเหตุผลที่จะพาลผู้ไม่มีความผิดให้จงได้ ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังนิทานแล้ว ได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ ถ้านักเรียนได้ข้อคิดแล้ว ขอให้นักเรียนนำไปปฏิบัติ ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย